ค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูอีกหนึ่งรายวิชานะคะ ในการติวเข้มของเรานะคะ ในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะคะ สคสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ วันนี้มาพบกับครูตุ๊กตานะคะ ก่อนที่เราจะไปติวเข้มนะคะ อย่าลืมนะคะให้นักศึกษานะคะ กดติดตามครูได้ทุกช่องทางในลิงก์ข้างล่างนะคะ ก็จะมี TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ของสกรระดับอำเภอจุนของเรานะคะ ไม่รอช้าเลยเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พระพุทธเจ้าทรงประสูติณที่ใดอ่าข้อนี้รู้สึกว่าจะง่ายนะคะ ค่ะ ข้อกอไก่ เมืองกบิลพัสขอไข่ลุมพินีวัน คอควาย ขยา แล้วก็งองู สาวัตถีนะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ คือ ลุมพินีวันนะคะ เป็นสถานที่ที่พระนางสิริมายานะคะ ได้กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง ก็คือพระพุทธเจ้านะคะ ส่วนเมืองกบิลพัสเนี่ย เป็นเมืองที่ประทับของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ก่อนที่จะออกผนวด แล้วก็ขยาคือสถานที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงตรัสรู้นะคะ แล้วก็สาวัตถีเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประจำพรรษาอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ หลักธรรมในศาสนาพุทธเนี่ย ข้อใดที่เน้นให้คนทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขและมีความเมตตาต่อกันนะคะ กอไก่อริยสัจสี่ ขอไข่พรหมวิหารสี่ คอควาย ไตรสิกขางองู ปัจจยาการนะคะ อ่า ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ พรหมวิหารสี่นะคะ พรหมวิหารสี่จะเป็นหลักธรรมนะคะ ที่เน้นของความเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะคะ เป็นพื้นฐานความสำคัญของการอยู่ร่วมกันนั่นเองนะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ เมตตา กรุณา มุทิตา แล้วก็อุเบกขานะคะ ส่วนอริยสัจสี่เป็นหลักความจริงอันประเสริฐสี่ประการก็คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ เป็นหลักธรรมเกี่ยวกับการดับทุกข์หรือการพ้นทุกข์นั่นเองนะคะส่วนข้อคอควายนะคะ ไตรสิกขา เป็นการศึกษาสามด้านก็คือศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา ส่วนข้ององูนะคะ ปัจจะ ปัจจยาการนะคะ เป็นหลักธรรมที่อธิบายถึงความเป็นเหตุเป็นผลของสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ การที่นักศึกษาเป็นคนพูดจาไพเราะ พูดความจริง ไม่พูดส่อเสียด หรือพูดเพ้อเจ้อจัดเป็นการรักษาศีลในข้อใดนะคะ กอไก่ศีลข้อที่หนึ่ง ขอไข่ศีลข้อที่สอง คอควายศีลข้อที่สาม แล้วก็งองูศีลข้อที่สี่นะคะ ข้อนี้นะคะถ้านักศึกษาท่องศีลห้าได้นะคะก็จะรู้เลยว่าตอบข้อไหนนะคะค่ะข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าศีลข้อที่หนึ่งคืออะไรนะคะศีลข้อที่หนึ่งคือการเว้นจากการฆ่าสัตว์นะคะศีลข้อที่สองนะคะเว้นจากการลักทรัพย์ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามแล้วก็ศีลข้อที่สี่นะคะเว้นจากการพูดจาเท็จ ซึ่งอาจจะรวมถึงการพูดส่อเสียดการพูดหยาบคายแล้วก็การพูดเพ้อเจ้อด้วยนะคะแล้วก็ศีลข้อที่ห้า เว้นจากนะคะการดื่มสุราเมรัยแล้วก็ของมึนเมาทุกชนิดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะคะ ค่ะข้อที่สี่นะคะหากเพื่อนร่วมชั้นของนักศึกษาเนี่ย เป็นโรคติดต่อที่ไม่ร้ายแรงแต่เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆเนี่ยพยายามกีดกันนะคะและไม่ยอมให้เข้าใกล้นักศึกษาควรปฏิบัติอย่างไรตามหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะในเรื่องของความรักต่อเพื่อนมนุษย์นะคะกอไก่ให้กำลังใจเพื่อนและปฏิบัติต่อเขาตามปกตินะคะโดยระมัดระวังเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะคะขอไข่ควรปฏิบัติตามเพื่อนคนอื่นๆเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในห้องเรียนคอควายแจ้งให้ครูทราบและแยกตัวออกมาจากเพื่อนคนนั้นนะคะแล้วก็งองูนะคะชักชวนเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยไม่ให้รังเกียจเพื่อนนะคะที่มีโรคติดต่อโดยไม่สนใจคำแนะนำของแพทย์ ข้อนี้นะคะข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะก็คือข้อที่ หนึ่งก็คือข้อกอไก่นะคะเพราะว่าการให้กำลังใจเพื่อนเนี่ยและปฏิบัติต่อเพื่อนอย่างปกติเนี่ยโดยไม่รังเกียจนะคะเป็นการแสดงออกถึงความรักและความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นะคะตามหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ อ่าข้อที่ห้านะคะในการทำธุรกิจกับบริษัทญี่ปุ่นและจีนนะคะสิ่งที่นักศึกษาเนี่ยควรให้ความสำคัญมากที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดทางภาษาคือข้อใดนะคะ กอไก่ควรพูดภาษาอังกฤษกับทั้งสองชาติเสมอขอไข่ใช้ล่ามแปลภาษาท้องถิ่นที่สามารถเข้าใจวัฒนธรรมทั้งสองชาติได้อย่างดีคอควายนะคะใช้ภาษามือเพื่อการสื่อสารที่ง่ายและไม่ซับซ้อนงองูเรียนรู้ภาษาจีนกลาง เพียงอย่างเดียวเพื่อให้สื่อสารกับทั้งสองชาติได้นะคะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อขอไข่นะคะ เพราะว่าการใช้ล่ามนะคะ ที่มีความเข้าใจภาษาทั้งสองวัฒนธรรมด้วยเนี่ยจะช่วยลดความเข้าใจผิดนะคะและทำให้การสื่อสารเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงนะคะเนื่องจากภาษาและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นและก็ของจีนนี่มีความซับซ้อนนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อกอไก่เนี่ย แม้หลายคนจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่และอาจจะขาดความละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมนะคะ ข้อคอควายไม่ถูกเพราะอะไร เพราะภาษามือไม่สามารถสื่อสารเนื้อหาที่ซับซ้อนได้นะคะ ข้ององูนะคะ ภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เป็นคนละตระกูลภาษากันนะคะ จึงไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ ค่ะ ข้อที่หกนะคะ การที่ภาษาไทยเนี่ย มีคำศัพท์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเป็นจำนวนมากนะคะ และสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลด้านใดต่อวัฒนธรรมไทยนะคะกอไก่อิทธิพลทางการเมืองการปกครอง ขอไข่อิทธิพลทางการค้า คอควายอิทธิพลทางศาสนาพุทธและพราหมณ์ฮินดูนะคะ งองูอิทธิพลทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าภาษาบาลีแล้วก็ภาษาที่เป็นภาษาที่เราเนี่ยใช้บันทึกหลักคำสอนในพระพุทธศาสนานะคะ และภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้ในศาสนาพราหมณ์แล้วก็ฮินดูนะคะ การใช้ภาษาไทยเนี่ย ไทยเนี่ยยืมคำเหล่านี้มาจากมานะคะ จะใช้สะท้อนถึงอิทธิพลทางศาสนาอย่างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ข้อกอไก่กับข้อขอไข่ไม่ถูกเพราะว่าอิทธิพลทางการเมืองและการค้านะคะ ไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อการยืมคำศัพท์จากภาษาบาลีและสันสกฤตมานะคะ ข้ององูคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมักได้รับอิทธิพลจากภาคภาษาภาคตะวันตกนั่นเองหรือคือภาษาตะวันตกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ชุดซาหลีเป็นผ้าชิ้นยาวที่นำมาพันรอบตัวนะคะ เป็นเครื่องแต่งกายดั้งเดิมของผู้หญิงในประเทศใดนะคะ ข้อกอไก่ประเทศอินโดนีเซีย ข้อขอไข่ประเทศอินเดีย คอควายประเทศมาเลเซีย แล้วก็งองูประเทศสิงคโปร์ค่ะ ค่ะ ชุดซาหลีนะคะ เป็นชุดประจำชาติของประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ เพราะว่าชุดซาหลีเนี่ยเป็นเครื่องแต่งกายของผู้หญิงอินเดียมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ส่วนประเทศอินโดนีเซียนะคะ เครื่องแต่งกายที่รู้จักกันก็จะเป็นผ้าบาติกนะคะ ข้อคอควายประเทศมาเลเซียนะคะ ผู้หญิงมักจะสวมชุดบาจูกุรุงนะคะ หรือข้ององูนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เอ้ย ประเทศสิงคโปร์นะคะ จะไม่มีเครื่องแต่งกายประจำชาติค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ประเพณีลอยกระทงของไทยนะคะ และลาวที่ที่จัดขึ้นในช่วงน้ำหลากมีวัตถุประสงค์หลักในการสืบสานวัฒนธรรมในด้านใดนะคะ ข้อกอไก่เพื่อแสดงความสำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษ ข้อขอไข่เพื่อขอขมาพระแม่คงคาและบูชา รอยตามพระพุทธบาทนะคะ ข้อคอควายเพื่อสร้างความสนุกสนานและเป็นเทศกาลประจำปีนะคะ ข้ององูส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นที่รู้ดีอยู่แล้วว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยจะเกี่ยวกับแม่น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ เพื่อขอขมาพระแม่คงคาและบูชารอยพระพุทธบาทนะคะ ส่วนข้อกอไก่นะคะไม่ถูกเพราะว่าการแสดงสำนึกบุญคุณของของเราเนี่ยบรรพบุรุษเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์ของประเพณีอื่น อาจจะเป็นพวกศาสตร์จีนงองูไม่ถูกนะคะ เพราะว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยจะมีความสนุกสนานก็จริง แต่ไม่ใช่จุดประสงค์หลักนะคะ ที่จะที่แท้จริงของประเพณีนี้นะคะ ส่วนข้ององูนะคะ ไม่ถูกเพราะว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นผลพลอยได้ค่ะ ไม่ใช่วัตถุประสงค์ดั้งเดิมนั่นเองนะคะ ข้อที่เก้านะคะ นักศึกษาเดินทางไปประเทศมาเลเซียและรับประทานอาหารที่ร้านอาหารท้องถิ่น หากคุณรับประทานอาหารด้วยมือเปล่านะคะ ควรใช้มือข้างใดค่ะกอไก่ใช้มือข้างซ้าย ขอไข่ใช้มือข้างขวา คอควายใช้มือทั้งสองข้าง แล้วก็งองูไม่ควรใช้มือรับประทานอาหารนะคะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ ใช้มือข้างขวาค่ะ ใช้มือข้างซ้ายไม่ถูกเพราะอะไรว่าวัฒนธรรมของอิสลามของมาเลเซียเนี่ยนะคะ มือข้างซ้ายถือเป็นมือที่ไม่สะอาดนะคะ จึงหลีกเลี่ยงในการใช้รับประทานอาหารค่ะ ส่วนมือข้างขวาที่ตอบถูกเพราะว่าในการรับประทานอาหารเนี่ยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ และแสดงถึงความเคารพต่อวัฒนธรรม ส่วนข้อคอควายไม่ถูกนะคะ เพราะว่าการใช้มือทั้งสองข้างรับประทานอาหารเนี่ยเป็นมารยาทที่ดีในบางวัฒนธรรม แต่ในมาเลเซียนะคะ จะใช้มือข้างขวาเพียงข้างเดียวนั่นเองนะคะ ส่วนข้ององูการรับประทานอาหารด้วยมือเปล่า เป็นเรื่องปกติในวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ จึงไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ก็คือการใช้มือข้างขวานะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ในประเทศเวียดนามและลาวนะคะ มีค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับการทำงานอย่างหนักและอดทนนะคะ หากนักศึกษารู้สึกท้อแท้กับการสอบปลายภาคที่จะถึงนะคะ ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ควรนำค่านิยมนี้มาประยุกต์ใช้อย่างไรนะคะกอไก่ ลาป่วยเพื่อหลีกเลี่ยงการสอบขอไข่พยายามทบทวนบทเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะคอควายรอให้ถึงใกล้วันสอบแล้วค่อยอ่านหนังสืององูตัดสินไม่สอบเพื่อให้ความเครียดเนี่ยลดลงนะคะ นักศึกษาว่านักศึกษาตอบข้อไหนคะ ค่ะข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะคะ พยายามทบทวนบทเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะส่วนข้อกอไก่คอควายงองูไม่ถูกเพราะว่าการหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่งนะคะหรือว่าการยอมแพ้ไม่ใช่การแสดงออกถึงความพยายามและความอดทนนะคะ ข้อขอไข่ที่ถูกต้องเพราะว่าการทบทบทวนบทเรียนอย่างต่อเนื่องเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะเป็นการแสดงถึงความขยันความอดทน และมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะเจตนารมณ์หลักของรัฐธรรมนูญไทยคือข้อใดนะคะกอไก่เพื่อรักษาอำนาจของฝ่ายบริหารขอไข่เพื่อให้ประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยวและมีการปกครองแบบ รวมศูนย์นะคะคอควายเพื่อเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศงองูเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ เพื่อเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ นั่นเองนะคะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมีสถานะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะซึ่งเป็นรากฐานของการปกครองและกำหนดสิทธิหน้าที่ของประชาชนนะคะส่วนข้อกอไก่ไม่ถูกเพราะว่าอะไรรัฐธรรมนูญนะคะมีเจตนารมณ์ในการจำกัดและตรวจสอบอำนาจนะคะของฝ่ายบริหารไม่ใช่การรักษาอำนาจนะคะ ข้อขอไข่ไม่ถูกแม้รัฐแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นรัฐเดียวแต่เจตนารมณ์หลักของรัฐธรรมนูญคือการที่เป็นกฎหมายสูงสุดนะคะส่วนข้ององูนะคะไม่ถูกต้องเพราะว่าเจตนารมณ์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสองรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะกำหนดให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้และมีการปกครองในรูปแบบใดค่ะ กอไก่เผด็จการขอไข่สังคมนิยมคอควายประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็ข้ององูนะคะคือคอมมิวนิสต์ ค่ะข้อนี้ตอบข้อ คอควายนะคะเพราะว่า รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ว่า ประเทศไทยนะคะเป็นราชอาณาจักรเดียวและแบ่งแยกไม่ได้และมีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะคะส่วนข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็งองูเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่ารูปแบบการปกครองแบบเผด็จการสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคะไม่ใช่รูปแบบการปกครองที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะต่อไปข้อที่สิบสามการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนถือเป็นหน้าที่สำคัญต่อรัฐธรรมนูญในด้านใดนะคะกอไก่หน้าที่ในการปกป้องสิทธิ์ของตนเองขอไข่หน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของตนเองคอควายหน้าที่ในการปกครองประเทศแล้วก็งองูหน้าที่ในการรักษาสิทธิ์และเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนะคะข้อนี้ตอบข้อ งองูนะคะ การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะเป็นการทำหน้าที่เพื่อรักษาไว้ซึ่งเป็นสิทธิ์และเสรีภาพในการแสดงความถึงความรัก ความเห็นทางการเมืองนะคะและก้าวการปกครองสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นด้วยนะคะ ข้อกอไก่กับขอไข่ไม่ถูกเพราะว่าการออกมาเลือกตั้งมีจุดประสงค์เดียวที่กว้างกว่าการปกครองผลประโยชน์ของตนเองนะคะข้อคอควายไม่ถูกก็เพราะว่าการออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะของหน้าที่ในการปกครองประเทศแต่ คำอธิบายไม่ครอบคลุมถึงการรักษา สิทธิและเสรีภาพของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ข้อที่สิบสี่นะคะการเลือกตั้งคณะกรรมการสกรตำบลหากนักศึกษาเป็น หากนักศึกษาเลือกผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุดโดยไม่คำนึงถึงเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวถือว่านักศึกษาได้นำหลัก การประชาธิปไตยในด้านใดมามาปฏิบัตินะคะกอไก่ หลักการนิติรัฐขอไข่หลักการเหตุหลักการเหตุผลคอควายหลักการความเสมอภาคงองูหลักการอำนาจประชาธิปอธิปไตยของประชาชนนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่นะคะก็คือหลักการเหตุผลนะคะ ทำไมถึงตอบข้อนี้การตัดสินนะคะของ การตัดสินใจเลือกผู้สมัครจากความสามารถนะคะและความเหมาะสมนะคะโดยปราศจากอคติหรือผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะเป็นการใช้เหตุผลในการตัดสินนะคะซึ่งเหมาะซึ่งเป็นหลัก ของ ความสำคัญที่ทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพส่วนข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็ข้ององูไม่ถูกต้อง เพราะว่าหลักการนิติรัฐ ความเสมอภาคและอำนาจประชาธิปไตยของประชาชนเนี่ยไม่ตรงกับการเลือกจากเหตุผลที่แท้จริงนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อที่สิบห้านะคะหากนักศึกษาพบเห็นการกระทำที่ ส่อไปในทางทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ในชุมชนของตนเอง นักศึกษาควรมีส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างไรกอไก่นะคะ เผยแพร่ข่าวสารโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ขอไข่ รวมกลุ่มเพื่อน รวมกลุ่มนะคะ เพื่อประท้วงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ คอควาย ร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะคะ งองูใช้กำลังเพื่อหยุดยั้งการกระทำนั้นนะคะ นักศึกษาคิดว่า นักศึกษาตอบข้อไหนหรือว่าข้อใดถูกต้องนะคะ ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนั่นเองนะคะ ตอบข้อคอควายเป็นข้อที่ถูกเพราะว่าการร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถือเป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่เหมาะสมนะคะ ตามระบอบประชาธิปไตย เพราะเป็นการใช้อำนาจตามกรอบกฎหมายในการตรวจสอบและควบคุมของรัฐนั่นเอง ส่วนข้อกอไก่ ขอไข่แล้วก็งองูนะคะ ไม่ถูกต้องเพราะว่าการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ได้ตรวจสอบ การประท้วงโดยใช้ความรุนแรงนะคะ หรือการใช้กำลังเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ และอาจจะผิดกฎหมายได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่สิบหกนะคะ ข้อใดคือตัวอย่างของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในด้านการศึกษานะคะกอไก่การเข้าถึงการศึกษาของทุกคนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ขอไข่การกำหนดให้มีการศึกษาภาคบังคับ คอควายการแบ่งแยกนักเรียนตามฐานะทางเศรษฐกิจและไม่ให้เข้าชั้นเรียนนะคะ งองูการส่งเสริมให้ทุกคนอ่านออกเขียนได้ ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ คือการแบ่งแยกนักเรียนตามฐานะทางเศรษฐกิจและไม่ให้เข้าเรียนนะคะ เพราะว่าอะไร การแบ่งแยกและไม่ให้โอกาสทางการศึกษาให้แก่กลุ่มกลุ่มนักศึกษาบางคนเนี่ยถือเป็นการละเมิดสิทธินะคะ มนุษยชนทางด้านการศึกษาอย่างชัดเจนนั่นเอง ส่วนข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็งองูเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าการให้ทุกคนเข้าไปถึงการศึกษาและการส่งเสริมให้คนมีความรู้เนี่ยถือเป็นการส่งเสริมสิทธิหลักสิทธิมนุษยชนนั่นเองทางด้านการศึกษานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะคะ หน่วยงานใดที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในระดับสากลนะคะกอไก่องค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ขอไข่นะคะ องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น คอควายสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นะคะ แล้วก็งองูธนาคารโลกค่ะ หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมหลักสิทธิมนุษยชนระดับสากลก็คือ ข้อขอไข่นะคะ องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นองค์กรองค์กรระหว่างประเทศที่มีบทบาท เป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการกำหนด มาตรฐานนะคะ และส่งเสริม สิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะคะ โดยผ่านการจัดทำ ปฏิญานะคะ สากลว่าด้วยสิทธิ มนุษยชนนะคะ และการอนุสัญญาต่างๆนั่นเองนะคะ ส่วนข้อกอไก่ขอคอควายแล้วก็งูไม่ถูกต้องเพราะว่าหน่วยงานเหล่านี้มีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและการค้าเป็นหลักนะคะ ไม่เกี่ยวกับหลัก ในการคุ้มครองสิทธิ มนุษยชนในระดับสากลนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ส่วนข้อที่สิบแปดนะคะ ในการแสดง ความคิดเห็นอย่างเสรีถือถือเป็นสิทธิมนุษสิทธิมนุษยชนในด้านใดนะคะกอไก่สิทธิทางการเมืองและพลเมือง ขอไข่สิทธิทางเศรษฐกิจ คอควายสิทธิทาง วัฒนธรรม แล้วก็งูสิทธิทางสังคมค่ะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ สิทธิทางการเมืองและ การเป็นพลเมืองนะคะ ถูกต้องเพราะว่าสิทธิในการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิทางการเมืองและพลเมืองนะคะ ซึ่งเป็นสิทธิที่เกี่ยวข้องกับ เสรีในการมีส่วนร่วมในสังคมและการเมืองนะคะ ส่วนข้อกขอไข่คอควายและงองูไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าสิทธิทางเศรษฐกิจวัฒนธรรม สังคมเนี่ยเป็นสิทธิ ในด้านอื่นที่ที่แยกออกต่างหากนะคะ ไม่เกี่ยวกับด้านของสิทธิมนุษยชนในด้านใดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ กอไก่นะคะ ข้อที่สิบเก้านะคะ หากมีบุคคลอื่นต้องนำภาพถ่ายของนักศึกษาเนี่ยไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ นักศึกษาควรทำอย่างไรเพื่อปกป้องสิทธิ สิทธิส่วนตัวของบุคคลของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็คือกอไก่ยอมให้บุคคลนั้นเผยแพร่ภาพถ่ายเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ขอไข่แจ้งให้บุคคลนั้นทราบว่าไม่ต้องการให้เผยแพร่ภาพถ่าย คอควายใช้กำลังบังคับให้บุคคลนั้นลบภาพออก แล้วก็ข้ององูนะคะ แจ้งความดำเนินคดีทันทีนะคะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อ ขอไข่นะคะ แจ้งให้บุคคลนั้นทราบว่าไม่ต้องการให้เผยแพร่ภาพถ่ายของตนเอง ทำไมถึงตอบข้อนี้นะคะ เพราะว่าการแจ้งให้บุคคลทราบอย่างชัดเจนว่าเราไม่ต้องการให้เผยแพร่ภาพของเรานะคะ เป็นการใช้สิทธิส่วนบุคคลในการปกป้องของตนเองอย่างเหมาะสมนะคะ ส่วนข้อกอไก่นะคะ ไม่ไม่ถูกต้องเพราะว่าการยอมให้เผยแพร่ภาพโดยไม่เต็มใจเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิของตนเองนะคะ ข้อคอควายไม่ถูกต้องเพราะว่าเป็นการใช้กำลังแก้ปัญหานะคะ ไม่ เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายส่วนข้ององูนะคะการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยควรเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราเนี่ยพูดคุยกันกันแล้วนะคะว่าและมีผลเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นข้อนี้ เป็นคำตอบข้อที่สุดที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อขอไข่นะคะแจ้งให้บุคคลนั้นทราบว่าไม่ต้องการให้เผยแพร่ก่อนนะคะ ภาพของเราเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะข้อยี่สิบในการทำงานกลุ่มนะคะหากนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้รับการแบ่งงานเพราะไม่เก่งในเรื่องนั้นเนี่ยนักศึกษาควรทำอย่างไรเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเพื่อนคนนั้นนะคะกอไก่ ปล่อยให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่มีหน้าที่ขอไข่บอกให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยไปทำหน้าที่อื่นคอควายชี้แจงกลุ่มเพื่อนในกลุ่มนะคะให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยควรได้รับหน้าที่และโอกาสที่เท่าเทียมกันงองูยอมรับการตัดสินใจของกลุ่มนะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะคือชี้แจงให้กลุ่มเห็นว่าทุกคนควรได้รับหน้าที่ และโอกาสที่เท่ากัน นะคะในการทำงานอย่างเท่าเทียมกันเพื่อถือเป็นสิทธิ์ปกป้องสิทธิ์ในการมีส่วนร่วมของเพื่อนคนนั้นนะคะส่วนข้อกอไก่ขอไข่และงองูไม่ถูกต้องก็คือการที่ปล่อยให้เพื่อนเนี่ยไม่มีหน้าที่หรือรับผิด ชอบหน้าที่แทนคนอื่นเนี่ยเป็นการละเลยสิทธิ์ของเพื่อนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ คอควายนะคะค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะในการติวเข้มในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะคะในระดับม.ต้นค่ะพบครูกับครูในครั้งต่อไปอาจจะเป็นวิชาอื่นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายวิชาต่อไปค่ะ